บุญเนี่ยนะหลายคนเข้าใจผิด เข้าใจผิดเช่นสมมุติเราไปถวายสังฆทานที่วัด นะจะเป็นวันกงวันเกิดอะไรก็ได้ เสร็จแล้วก็ไปอธิษฐาน นะนึกถึงบุญแล้วก็กรวดน้ำอะไรก็ว่าไป บางคนก็คิดว่าจบแค่นั้น แต่จริงๆแล้วไม่เพราะฉะนั้นบางคนก็คิดว่าโอ้ทำบุญครั้งหนึ่งก็นึกไปครั้งหนึ่งก็พอแล้วเดี๋ยวนึกมากกว่านั้นไม่ได้ไม่ใช่ นึกได้ตลอดจนกว่าชีวิตจะหาไม่เลย
โหนี่ยิ่งนึกยิ่งได้บุญนะครับเนี่ย
เพราะฉะนั้น ที่พระอาจารย์บอกเมื่อกี้ว่าก่อนนอน ก่อนจะล้มตัวลงนอนเนี่ยนะ นึกถึงบุญเขาเรียกทบทวนบุญ
ทบทวนบุญ
เสร็จแล้วก็
อุทิศให้คนอื่นอีก
อุทิศบุญ ได้บุญต่ออีกต่อหนึ่งนะเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราหาบุญได้แล้วอย่าไปเกรงใจนะฮะเก็บเกี่ยวบุญไปให้เต็มที่ ก็ขอเจริญพรนะก็คราวที่แล้วพระอาจารย์กับหลวงพี่มาร์คนำวิธีการได้บุญมาเล่าให้ฟัง วิธีการได้บุญโดยไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้ตังค์นั่นเองวันนี้
โดย
เป็นภาคสอง
ครับ
มีอีกห้าวิธีที่จะได้บุญโดยไม่ต้องใช้เงิน
อืม
นะเดี๋ยวฟังคลิปนี้จบแล้ว ญาติโยมทำได้ทันทีถูกไหมฮะทีนี้ขอย้อนไปนิดหนึ่งว่าคราวที่แล้วเนี่ยบุญเนี่ย คืออะไรถูกไหม
ครับ
นะที่ที่เราคุยกันแล้วก็สรุปให้ญาติโยมฟังว่าจริงๆแล้วบุญน่ะก็คือเครื่องชำระล้างจิตใจให้สะอาด ปราศจากมลทินเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายอะไรที่เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนั่นก็คือบาป
คือบาป
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราทำอะไรไปแล้วใจเราฟูใจเรามีความปิติมีความปลื้มใจ
อันนี้คือบุญ
นี่คือบุญแล้วเราทำไปแล้วเนี่ยไม่ไม่ว่าจะด้วยกายวาจาหรือใจก็ดีเนี่ยนึกย้อนไป นึกย้อนไปถึงการกระทำอย่างนั้นเนี่ยแล้วก็มีความปิติใจเนี่ย มีความปลื้มใจเนี่ย
ครับ
อันนี้คือ
คือบุญครับ
บุญใจเราผ่องใสเพราะฉะนั้นบุญเนี่ยก็จะเป็นเครื่องชำระล้างจิตใจของเราให้สะอาดผ่องใสยิ่งยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานนั่นเองใจบริสุทธิ์มากๆนะฮะเหมือนพระอรหันต์เหมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เรามาต่อกันเมื่อคราวที่แล้วพระอาจารย์ก็กับหลวงพี่มาร์คก็เอาวิธีการห้าอย่างมาบอกว่าที่ทำแล้วจะได้บุญโดยไม่ต้องใช้เงิน
เข้าสู่พระนิพพาน ได้บุญ ใช้เงิน
นะฮะอย่างแรกก็คือการทำทาน นะยกเว้นการเอาสิ่งของไปให้กัน นะไม่ว่าจะถวายพระก็ดี หรือจะถวายสังฆทานนั่นก็ดีนะที่เป็นถังเหลืองๆนั่นนะอันนี้เสียเงิน
อันนี้อาจจะเสียเงินแน่นะ
แต่มีทานอีกสองอย่างนั่นก็คือ การให้ธรรมะเป็นทาน
ธรรมทาน
ให้วิทยาการให้ความรู้เนี่ยอันนี้ก็เรียกว่า
ธรรมทาน
ให้วิทยาทาน
ครับ
นะอันนี้ไม่เสียเงินนะฮะแล้วก็ทานอีกแบบหนึ่ง
ให้อภัยทาน
ให้อภัยนั่นเองให้อภัยเนี่ยยาก ยากแต่
แต่ก็ทำได้นะ
ทำได้
แต่ก็ต้องฝึกกัน
นะไม่ไม่ไปโกรธพยาบาทใครเนี่ยนะ นะโดยเฉพาะให้อภัยกับศัตรูนะที่เราแค้นเขาอยู่เนี่ยนะให้ได้เนี่ยอันนี้ถือว่า
ได้บุญมาก
ได้บุญ ได้บุญนึกไปแล้วเนี่ยใจเราจะปลื้มใจเราจะโล่งโปร่งสบายเลยหลังจากที่ให้อภัยไปแล้วก็ลองฝึกกันดูนะฮะ อันที่สองที่ได้บุญก็คือการรักษาศีล
ครับ
อันที่สามที่ได้บุญก็คือการ
เจริญสมาธิภาวนา
เจริญสมาธิภาวนาก็คือการนั่งสมาธินั่นเองอันนี้ได้บุญนะถ้าใคร ยังสงสัยอะไรก็ไปดูตอนแรกนะตอนที่แล้วนะฮะอันนั้นอธิบายไว้ละเอียดแล้วนะฮะ
ได้
แล้วก็อันที่สี่ที่ว่าได้บุญก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตน
อ่อนน้อมถ่อมตน
อันนี้ญาติโยมอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่าการมีความเคารพอะไรต่างๆเนี่ยได้บุญอย่างไร
อืม
ก็ลองย้อนไปฟังดูนะฮะ ข้อห้า ก็คือการไปช่วยเหลือคนอื่นนะฮะช่วยเหลือคนอื่นทำในกิจที่ชอบด้วยนะ
ช่วยเหลือสังคมนะช่วยเหลือสังคม อืม
ไม่ใช่ไปลักขโมยเขานะไม่ใช่ไปช่วยเขาปล้นเขาฆ่าเขาขโมยอันนี้ไม่ใช่นะ
ครับ
ไปไปช่วยเขาในกิจที่ชอบ ในงานที่ชอบเช่นคราวที่แล้วก็เล่าให้ฟังเรื่องของ ตำรวจพาคุณยายข้ามถนนอะไรอย่างนี้นะก็ก็หรือว่าเราไปช่วยเขายกของไปช่วยเขาทำความสะอาดหรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คือได้บุญ
ได้บุญทั้งนั้นเลย
นึกไปแล้วก็ปลื้มใจ
ก็ปลื้มปิติใจ
นะฮะแล้วก็เสียตังค์ไหม
ไม่เสียด้วย
ไม่เสียนะไม่เสียรายละเอียดขอไป ฟังจากคลิปที่แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันอีก
อีกห้าวิธี
ห้าห้าวิธีห้าวิธีนะอ่าเดี๋ยวเราไปข้อที่หกนะการได้มาซึ่งบุญ โดย
โดยอะไรครับ
ไม่ต้องเสียตังค์
ไม่ต้องเสียตังค์
อันนี้อันนี้ก็หกแล้วคือการอุทิศบุญกุศล
อุทิศบุญกุศลก็ได้บุญด้วย
แปลกไหม
อืม
เราลองคิดดู เช่นเราไปถวายสังฆทานที่วัดนะฮะไปถวายสังฆทานที่วัดเสร็จแล้วพระท่านก็บอกอ้าวกรวดน้ำรับพรถูกไหมฮะ
ใช่จะเป็นภาพที่เราคุ้นเลย
ไอไอไอคำว่ากรวดน้ำเนี่ยมันเป็นอาการที่เราจะทำให้จิตเรานิ่ง
อืม
แล้วเราก็อุทิศบุญกุศล ไปให้หมู่ญาติ ที่เรา รัก
ที่เรารัก
ที่เขาล่วงลับไปแล้วนะแต่การจะอุทิศบุญน่ะเราต้องมีบุญก่อน
ต้องมีบุญนะครับ
นะเพราะฉะนั้น เราก็ไปทำบุญเช่นไปทำที่วัดหรือจะไปทำที่ไหนก็ได้หรือแม้กระทั่งมาเข้ารายการของเราที่ว่าสั่งสมบุญ
ครับ
นะแล้วออนไลน์แล้วเราก็สามารถอุทิศบุญได้ เพราะฉะนั้น การอุทิศบุญเนี่ย มันเปรียบเหมือน การที่เรามีเทียนสักเล่มหนึ่งแล้วจุดไฟไว้จุดเทียนไว้ เสร็จแล้วเราก็อุทิศ ต่อเทียนให้
อ๋อส่งต่อแสงเทียน
ส่งต่อ นะบางคนก็คิดว่าเอออุทิศบุญแล้วบุญเราจะหมดไหม หมดหมดไหม
อ่า
สมมติเราเราเอาเอาเป็นสเกลง่ายๆเราทำบุญได้สัก ร้อย ร้อยหน่วยนะการที่เราอุทิศบุญเนี่ยจะเราอุทิศให้ บรรพบุรุษนะ ใครก็ตามที่มีพระคุณกับเราที่ล่วงล่วงลับไปแล้วเนี่ย ถามว่าบุญเราจะพร่องไปไหม
อืม อันนี้น่าสนใจนะครับ
น่าใจไหม ตอบก็คือไม่
ไม่
จะได้มากขึ้นด้วย
แถมเราได้ด้วย
เพราะเราจะได้บุญจากการอุทิศบุญกุศล ถามว่าการที่เราทำบุญแล้วเนี่ยนะจะทำบุญอะไรก็ตามเนี่ยใจเราปลื้มอยู่แล้วใจเราใสอยู่แล้ว แต่การที่เรามีจิตที่จะให้อีกอีกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยหมายความว่าเรามีบุญเนี่ยแล้วเราจะอุทิศให้คนที่เรารักเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรก็ที่เลี้ยงดูเรามาเนี่ย จิตเราผ่องใสเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะเรามีจิตที่คิดจะให้
คิดจะให้ครับ
จากบุญที่เรามีนั่นเองเพราะฉะนั้น แทนที่จะพร่องไป ไม่พร่อง
อืมกลับได้เพิ่มด้วย
กลับได้เพิ่ม เหมือนกับที่พระอาจารย์อธิบายเมื่อกี้ก็คือเรามีเทียนแล้วจุดเทียนเพิ่มเนี่ยเป็นยังไง
อืมเทียนเราก็ไม่ได้ดับนะ
ไม่ดับ สว่างขึ้นนะ ถูกไหม
ครับ
ทำให้ห้องนี้สว่างขึ้นอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเราได้บุญเพิ่มขึ้นอีกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อทำบุญแล้วต้องอย่าลืม
อุทิศบุญ
อุทิศบุญนะฮะ หรือบางครั้ง เราอาจจะลืมหรือว่าไม่ทันทำบุญแล้ว กลับไปบ้าน ก่อนนอนนี่เป็นเคล็ดลับ ก่อนนอนทุกคืน นะฮะให้สวดมนต์เสร็จแล้วก็นึกทบทวนบุญ ให้เราปลื้มในบุญ ก็มีนิดหนึ่ง
ยังไงครับ
บุญเนี่ยนะหลายคนเข้าใจผิด เข้าใจผิดเช่นสมมุติเราไปถวายสังฆทานที่วัด นะจะเป็นวันกงวันเกิดอะไรก็ได้ เสร็จแล้วก็ไปอธิษฐาน นะนึกถึงบุญแล้วก็กรวดน้ำอะไรก็ว่าไป บางคนก็คิดว่าจบแค่นั้น แต่จริงๆแล้วไม่ เวลาผ่านไป ให้นึกบ่อยๆถูกไหมเพราะทุกครั้งที่เรานึกเนี่ยเป็นไง
อืม
เราก็ปลื้มเรามีความปิติใจเราใจเราใสเรานึกว่าอ๋อวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยเราไป
ทำบุญที่นั่นที่นี่มาอืม
ทำบุญที่วัดมาถวายสังฆทานเก้าวัดมาอะไรเงี้ยนึกแล้วเป็นไงปลื้มไหมปลื้มใจผ่องใสไหมผ่องใสได้บุญไหมได้บุญเพราะฉะนั้นบางคนก็คิดว่าโอ้ทำบุญครั้งหนึ่งก็นึกไปครั้งหนึ่งก็พอแล้ว
ปลื้ม ผ่องใส
เดี๋ยวนึกมากกว่านั้นไม่ได้ไม่ใช่ นึกได้ตลอดจนกว่าชีวิตจะหาไม่เลย
โหนี่ยิ่งนึกยิ่งได้บุญนะครับเนี่ย
นึกที่ไรก็เพราะฉะนั้น ที่พระอาจารย์บอกเมื่อกี้ว่าก่อนนอน ก่อนจะล้มตัวลงนอนเนี่ยนะ นึกถึงบุญเขาเรียกทบทวนบุญ
ทบทวนบุญ
ทบทวนบุญไปว่าเออวันนี้ได้ทำอะไรมาบ้างเมื่อเช้าได้ใส่บาตรเมื่อกลางวันได้ไปช่วยคนนั้น
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อเอ่อสายๆได้ไปนั่งสมาธิ ได้รักษาศีลดีไหมวันนี้นึกไปทบทวนไปเสร็จแล้วก็
อุทิศให้คนอื่นอีกอืม
อุทิศบุญ ได้บุญต่ออีกต่อหนึ่งนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราหาบุญได้แล้วอย่าไปเกรงใจนะฮะเก็บเกี่ยวบุญไปให้เต็มที่
ครับ
ทุกคืนนะแล้วเราก็จะได้หลับ อย่างฝันดีไม่ใช่ฝันดีอาจจะไม่ฝันเลย ใจเราจะผ่องใสเพราะเราปลื้มใช่ไหมฮะ
หลับไปอย่างปิติสุขใจ
ปีติสุขใจถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น ทุกคืนก่อนนอนก็สวดมนต์นึกถึงคุณของพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสร็จแล้วก็ทบทวนบุญ เสร็จแล้วก็อุทิศบุญ
อุทิศบุญให้หมู่ญาติเราได้
เสียตังค์ไหมเนี่ย
ไม่เสียครับ
ไม่เสียนะการอุทิศการอุทิศบุญไม่เสียตังค์
ไม่เสียตังค์
ถูกไหมนี่ก็คือการได้บุญอีกแบบหนึ่งที่ไม่เสียเงินนะ นั่นคือข้อที่หกแล้ว ข้อที่เจ็ด
ข้อที่เจ็ดครับ
อันนี้ อันนี้นึกไปแล้วว่าญาติโยมอาจจะงงเอ๊ะได้บุญด้วยเหรอ คือการอนุโมทนาบุญ คือการที่เรา ยินดี นะกับคนที่เขาไปทำความดีมา
ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ทำด้วย
เราไม่ได้ทำเขาไปทำมา
อืม
บางคนเขาบอกเอาบุญมาฝากนะเราก็บอกโอ้สาธุสาธุใช่ไหมฮะหรือ เอ่อบางคนก็ ทำบุญหรือว่าลงคลิปใน YouTube หรือใน Facebook หรืออะไรก็ดีเนี่ยเขาไปทำบุญมาเนี่ย แล้วเราก็ไปสาธุกับเขาเนี่ยก็ถือว่าเราอนุโมทนาบุญกับเขาแล้วอันนี้ได้บุญนะ
อืม โอ้ได้บุญง่ายๆด้วย
ได้บุญง่ายๆซึ่งอันนี้ไม่น่าเชื่อว่ามันมีเรื่องราวในสมัยพุทธกาล เป็นเรื่องเล่านะฮะของพี่มาร์ค
มีนะ ที่เป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนของนางวิสาขาเงี้ย
ถูกต้องลองลองขยายความตรงนี้สักนิดหนึ่ง
ใช่ ก็ในสมัยพุทธกาลนะครับมีมหาอุบาสิกาท่านหนึ่งซึ่งเราจะคุ้นคุ้นชื่อคุ้นหูกันเลยก็ ก็คือมหาอุบาสิกาวิสาขาเรารู้จักกันแน่นอนเนี่ย ก็ คือนางก็ได้ อยากจะคิดจะสร้างวัด เป็นที่พักสงฆ์เป็นที่ให้พระได้ได้ใช้เองก็ได้เอาเครื่องประดับที่มีค่ามากก็เป็นเครื่องประดับมหาลดาปราสาท
ไปขาย
ไปขาย
ไปขายเพื่อจะเอาเงินมาสร้าง
เพื่อเอาเงินมาสร้าง
มาสร้าง
เป็นวัดเป็นอาราม
อาคาร สร้างปราสาทสร้างอะไรว่าไป
สร้างปราสาท
นะ
ก็เป็นมูลค่าถึงเก้าโกดเลยนะครับ
อืม
ก็พอขายเสร็จก็ตั้งใจว่าจะมาสร้างปราสาทสร้างอาราม ซึ่งก็สร้างได้อย่างวิจิตรสวยงามทุกอย่างเลย แล้วก็ พอสร้างเสร็จ ก็ได้จะมาชื่นชมก็เลยได้พาเพื่อนเพื่อน
มาเยอะเลยมาเยอะ
เพื่อนเพื่อนของนางมาเยอะมาแบบ
ห้าร้อย
ห้าร้อยเลย
ห้าร้อยคน
พาเพื่อนมาชื่นชมปราสาท
แสดงว่าปราสาทแสดงว่าสถานที่นี้ใหญ่มาก
ใหญ่สวยงามมาก
ใหญ่มากพาเพื่อนมาห้าร้อยเลยทีเดียว
ก็แบบ พัก พักพระนี่มาพักได้เป็นพันรูป
นั่น
แสดงว่าใหญ่จริง
ได้เห็นว่าเป็นที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย
ด้วย
นะ
พระพุทธเจ้าก็มาเสด็จประทับจำพรรษาได้หลายพรรษาอยู่
อืมใช่ ทีนี้เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
วันนั้น
ก็โหพอไม่เห็นแบบความอลังการความยิ่งใหญ่ก็เกิดความปลื้มปิติ นางวิสาขาเนี่ยปลื้มปิติแน่นอนแล้วก็เพื่อน เพื่อนเพื่อนก็ปลื้มปิติกันแต่ว่าจะมีเพื่อนของนางวิสาขาอยู่คนหนึ่ง มีความปิติใจเป็นพิเศษ
พิเศษ
พิเศษกว่าคนอื่นเลยปลื้มเหมือนตัวเองได้เหมือนได้ทำบุญเองอ่ะเหมือนได้สร้างอารามเองเลยโอ้โห
เหมือนได้สร้าง เหมือนได้ไปเอาเครื่องประดับไปขายมาสร้างเองเลยปิติใจขนาดนั้นใช่ไหม
ด้วยด้วยการ
อนุโมทนา
อนุโมทนาบุญปลื้มปิติมากๆเนี่ยครับทำให้แบบ ทำให้ผลของบุญน่ะส่งผลให้เมื่อนางละโลกไปแล้ว ก็ได้ไปเกิดเป็นเทพธิดา ในชั้น
ที่ไหนฮะ
ดาวดึงส์
แค่อนุโมทนาเนี่ยนะ
แค่อนุโมทนาบุญเนี่ยครับ
ไม่ไม่ได้ทำเองนะ
ไม่ได้ทำเอง
โอ้โห
เพราะว่ามีใจปลื้มปิติมากเหมือนเหมือนตัวเองได้ได้ทำเองเลยอ่ะ
อืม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 
ก็เลยได้มีแต่ผลอานิสงส์มากมายถึงเพียงนั้นได้ทิพยสมบัติมากมายด้วยอานิสงส์ของการอนุโมทนาบุญ
อนุโมทนาบุญไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ซึ่ง ใช่
นั่น
และเป็นการทำบุญที่ไม่เสียตังค์ด้วย
ไม่เสียตังค์
ครับ
การอนุโมทนาบุญไม่เสียตังค์นะเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังธรรมก็ดีหรือว่าเราเราไปดูสื่อโซเชียลก็ดี
ครับ
นะฮะ นะโซเชียลทั้งหลายแหล่ถ้าเราเห็นคนทำความดีเราก็อย่าลืมไป
อนุโมทนาบุญสาธุ
อนุโมทนาบุญนะอนุโมทนาบุญนะ
แต่ก็ตรงข้ามกันนะอะไรสื่ออะไรที่มันไม่ดี
เออ เราไปอนุโมทนาบาปนี่ก็ยุ่งกันนะ
ครับ
เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังว่าอนุโมทนาบาปก็ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะมันมันมีข้อเสียแล้วก็จะมีภัยพิบัติมาถึงตัวนะในเรื่องของการอนุโมทนาบาปเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าการอนุโมทนาบุญนั้นก็ได้บุญโดยไม่ต้องเสียเงิน
ครับ
นะฮะขอให้เรายังใจให้เลื่อมใส เออเออแล้วก็ยินดีในสิ่งที่ ไม่ว่าจะเป็นญาติเราเป็นเพื่อนเราหรือใครก็ตามเนี่ยที่เขาได้
อืม
ทำ
ใช่
สิ่งดีๆนะทำความดีทั้งหลายแหล่นะฮะแล้วก็ไปแสดงความยินดีกับเขานะฮะ
ครับ
แต่ในทางกลับกันนะถ้าเราไปอิจฉาเขานี่ยุ่งกันนะ <laughs> หรือว่า
ครับ
นะฮะมันจะมีเรื่องของวิบากกรรมของคนขี้อิจฉานะซึ่งอันนั้นคงต้องเป็นตอนต่อไป
ครับ
ถูกไหมฮะ อ่า อนุโมทนาบุญ
ไป
เป็นไง
ไปเจ็ดอย่างแล้วตอนนี้
ไม่เสียตังค์
ไม่เสียตังค์
ไม่เสียตังค์นะฮะไม่เสียตังค์ ต่อไป การได้มาซึ่งบุญอย่างที่แปด
อย่างที่แปดนะครับ
ก็คือการ ฟังธรรม
อืม
ถ้าฟังธรรมได้บุญยังไง ทำไมได้บุญ